สวัสดีค่ะนะคะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนกับรายการ
ค่ะ Lifestyle by Riceo จริงๆจริงๆมันต้องเป็น
ไรซิโอนะคะเก๋ใช่
Lifestyle by เก๋ and จุ๋มไหม <laughs> เออ <chuckles> อ่ะไปเล่นค่ะ
ก็ได้น่าจะเปลี่ยนสักกลางคันเลยนะจุ๋มนะอะ Lifestyle by เก๋ and จุ๋มยังก็ต้องเป็นไลฟ์สไตล์ของเราเนาะจะเป็นคนอื่นได้ไงเพราะเราเป็นพิธีกรดำเนินรายการ
อา อืมใช่ ถูกต้อง ท่านผู้ชมบางคนแบบว่า เอ๊ะทำไมสองคนนี้ตลอดเลย ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ เพราะว่าพวกเราเนี่ยคิดถึงท่านผู้ชม เราก็เลยต้องมาตลอดเลยอืมอะ
อืมแล้วถามเขาคิดถึงเราหรือยัง
คิดถึง <chuckles> จุ๋มตอบแทนเลยว่าคิดถึง
<laughs> อ่าโอเคนะคะโอเคถ้าไม่คิดถึงก็มา
ค่ะ
<laughs> นะโอเควันนี้เราก็มีเนาะข้อมูลดีๆ
<laughs> อะแนะนำตัวนิดนึง ใช่ค่ะวันนี้
ไม่ต้องแนะนำแล้วเก๋จุ๋มรู้จักกันละ
ไม่ต้องเลยนะ เจเกจุ๋มโอเค
เออนะ
วันนี้นะ วันนี้ข้อมูลข้อมูลแบบ <chuckles> อ่ะ
ข้อมูล <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ข้อมูล
<chuckles> ข้อมูลแบบเด็ดๆเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะ
เกี่ยวกับอะไรรู้ไหมคะ หลายๆคนตอนนี้จุ๋มว่าเป็นอยู่นะ
ฮิตของฮิต
ฮิตเลยเหรอ
ฮิตฮอตเลยค่ะจริงๆใช่ค่ะ
ฮิตแต่มันเป็นฮิตในทางที่ไม่ดีนะคะท่านผู้ชม ก็คือการเป็นข้อเข่าเสื่อม
ใช
อ่าเขาบอกว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเนี่ยกำลังจะเป็นข้อเข่าเสื่อม
่
วันนี้นะ
อืมก็เจ็บไง
ก็เจ็บ
ปวดปะ
เออใช่ อันนั้นก็เจ็บ อันนั้นก็ปวด อันนั้นก็ถูกแต่ว่าอะคะ
อันนี้ของพี่เก๋นะน้องจุ๋มไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่านะอย่างอย่างตัวเก๋นะคะท่านผู้ชมคะ
ค่ะ เป็นค่ะ
ยังยังนะคะหมายถึงว่า
<chuckles> อ๋อยัง ยังค่ะอืม
เป็นโรคเขาโรคข้อเสื่อมเนี่ยคือคือมันมันบอกอยู่แล้วคือข้อไงแต่คือสังเกตของตัวเองคือไม่เราไม่เคยไปตรวจนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเว่ลาเรานั่งอะนั่งอยู่ดีๆแบบบางทีเราขึ้นมามันก็จะได้ยินแก๊กแก๊กอันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นหรือเปล่านะแต่มันยังไม่ถึงขั้นปวดเยอะๆ
ค่ะ อืม ใช ค่ะ อืม ใช่ๆค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าอย่างอาการโรคเข่าเสื่อมเนี่ยค่ะบางท่านเนี่ยอาจจะประสบปัญหาว่าคือปวดปวดแบบทรมานละตอนนี้คือบางทีตื่นเช้ามาปวดคือเกาต์รูมาตอยด์ข้อเสื่อมอะไรเงี้ยเออมันก็จะมีแบบอาอาการคล้ายๆกันแต่มันก็จะมีบางอย่างที่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ อื ม ใช่ค่ะ ถูกต้องเลย
แต่เขาก็คืออย่างที่บอกค่ะเราก็มีเคล็ดลับง่ายๆเนาะมามาบอกว่าให้ระวังดูแล
ค่ะ ใช่ค่ะ มันเหมือน ข้อสังเกต
ข้อสังเกตง่ายๆค่ะ
ใช่ค่ะข้อสังเกตที่จะบ่งบอกว่าเรากำลังจะเป็นข้อเข่าเสื่อมหรือว่าตอนนี้เราเป็นอยู่แล้ว
ใช่
แต่เราไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นง่ายๆเลยขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะคือก็คือข้อหนึ่งเลยระมัดระวังนะคะพฤติกรรมบางอย่าง ก็คือควรจะหลีกเลี่ยงพฤติกรรมพวกนี้นะคะ อย่างเช่นการวิ่ง คือหมายถึงว่าการวิ่งที่ต้องใช้แรงเยอะๆ
อ
อย่างเช่นการลงน้ำหนัก
ืม
เช่นเอ่อวิ่งแบบวิ่งวิ่งวิ่งเหยาะๆในบ้านอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นคนที่อายุเยอะแล้วเนี่ยเขาไม่แนะนำให้วิ่ง
ค่ะ ให้เดินดีกว่า
อาใช่ให้เดิน
เหมือนเหมือนนี่ไงน้องจุ๋มเหมือนเราเข้าฟิตเนสอะค่ะแล้วเราวิ่งแบบบนลู่วิ่งอะแต่เนี่ยมันจะหนัก่เกินไปนะคะ
ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าอย่างอย่างท่านผู้ชมช่อง สิบสาม สยามไทยที่บางท่านนะคะที่อายุแบบว่าสี่ห้าสิบ
ค่ะ
up หกสิบ up แล้วเนี่ยคือถ้าเก๋ยังพอวิ่งเหยาะๆได้ก็วิ่งแต่ถ้าเกิดว่าเราเยอะแบบคือหรือว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมที่แบบมีอาการแบบรุนแรงแล้วเนี่ยค่ะแนะนำเป็นเดินดีกว่า
ค่ะ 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 รุนแรง ใช่ค่ะเพราะ
นะคะหลีกเลี่ยงการวิ่งที่ลงน้ำหนักเพราะน้ำหนักมันจะลงตรงข้อเข่าใช่ไหมคะน้องจุ๋ม
ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะอืม ถูกต้อง แล้วก็ข้อเข่าเราเนี่ยค่ะ
อืมค่ะ
อย่างที่บอกไปว่าพอมันมีอาการปุ๊บเนี่ยค่ะ การรับน้ำหนักมันไม่เต็มร้อย พอมันไม่เต็มร้อยปุ๊บเนี่ย การวิ่งมันก็เลยทำให้น่ะ การรับน้ำหนักเนี่ยเพิ่มมากขึ้นใช่
กระแทก มันก็ยิ่งกระไปข้อมันก็กระแทกกัน
กึกขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ควรนะคะไม่ควรวิ่งนะคะแล้วก็
จะทำให้ปวดยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ
ยกของหนักก็ไม่ควร
อืม
ยกของหนัก ๆ อย่างเช่น อ่า เป็นกระสอบ หรือสมมุติข้าวสาร
ยกแก๊สไง
เอออะไรอย่างเงี้ย
นี่บ้านพี่เก๋นี่เวลาเด็กๆ เอ่อส่งแก๊สอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือบางทีแม่ แม่นะชอบค่ะชอบยกแก๊สเข้าไปเอง
ค่ะ
แบบว่าให้เด็กยกไป คือเขาแบบให้มาปุ๊บอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะแบบชอบแบบเออ
แม่แบบทำเอง อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช
โอ้โฮตาย
่ก็คือถัง บางทีก็กลิ้งไงไม่ได้ยก
แม่พี่เก๋อายุเท่าไรแล้ว?
ตอนนี้ หกสิบ กว่าแล้ว แต่ว่าบางทีอะ
โอ้โฮ
บางทีเขากลิ้ง กลิ้งกลิ้งก่อนไง
ค่ะ
กลิ้ง กลิ้งก่อน
ค่ะ
แล้วก็บางที แต่คือมันก็ต้องมียกบ้างนิดหน่อยแต่มันใช้เวลาไม่นาน
ใช่ค่ะอืม
แต่มันก็ถือว่ายกของหนัก
อืม
คือเพราะว่าเวลาของหนักอะท่านผู้ชมขา
ค่ะ
มันก็จะลงที่น้ำหนักในตรงลงข้างล่างไง
ใช่แล้วค่ะอืม
แรงโน้มถ่วงของโลกไงใช่เปล่า
ใช
เวลายก่เนี่ยแรงโน้มถ่วงมันคือตกลงมาไงมันก็
ใช่แล้วค่ะ
มันก็เนี่ยข้อเข่าเราตรงนี้แหละ
ถูกต้องเลย นอกจากข้อเข่าแล้วนะผลพลอยได้ที่ได้เลยนะ
มันเป็นการรับแรงอืม
ข้างหลัง สันหลัง
โอ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
้หลังเดี้ยง
ยิ่งคนที่อายุ หกสิบ ป่า โด หกสิบ กว่าเหมือนแม่พี่เก๋
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ ยกน้ำ ยกอะไรที่มันหนักมาก ๆ เนี่ยค่ะ คือข้างหลังของเราเนี่ยค่ะ
ใช่
กระดูกพวกเนี้ยมันจะไม่แข็งแรงเหมือนคนหนุ่ม ๆ สาว ๆ แล้ว
ใช่ ยกของหนักคือไม่พอนะปวด
อาใช่ค่ะ
ปวด เอ่อ ข้อเข่าด้วย เพราะข้อเข่ารับ่น้ำหนักแล้วนะคะยังปวดหลังอีกบางทียกผิดท่า
ใช ค่ะ ถูกต้อง
อะปุ๊บ
ค่ะ
ผิดท่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
เคล็ดนะมัน
เคล็ด
มัน
นู่นนี่นั่น
เออใช่ อันตรายมาก
มัน มัน มันเกี่ยวพันกับเรื่องอันนี้นะ กระดูก ค อะไร กระดูกซับเส้นประสาทด้วยนะ
เออ ใช่ๆ
บางทีเคลื่อนในอันเนี้ยผิดรูป
ๆถูกต้อง
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ๆ เออ น่ากลัวนะเกี่ยวกับกระดูกเนี่ยอืม
อันนี้คือข้อควรระวังนะคะท่านผู้ชมค่ะที่แบบว่าบางคนที่อาจจะมีอาการที่บ่งบอกว่าเรารู้สึกเจ็บเข่าแล้ว
ใช่ค่ะอืม
อย่างเก๋น่ะค่ะ
อืม
คือยังอายุไม่เยอะนะ
ค่ะ
แต่เวลาเรานั่งอยู่ดีๆเนี่ย มันก็แกร็บขึ้นมาอย่างเงี้ยเคย
ค่ะ ใช่อันนี้ อันนี้ก็เป็นนะจุ๋มก็เป็น
ได้ยินใช่ไหม
เดินขึ้นชั้น สอง ค่ะท่านผู้ชม
อันนี้อาจจะเป็นโอ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นโอกาสที่เราอาจจะมีความเสี่ยงที่อาจจะเป็นอนาคต
อืม
แต่ท่านผู้ชมช่อง
ใช่ค่ะ
สิบสาม สยามไทยของเราบางท่านน่ะ ถ้ามีอาการอยู่แล้ว
ค่ะ
คือรู้ตัวแล้วว่าเราเป็นแบบชอบปวดเข่าปวดข้อ
ค่ะ
คือข้อเข่าเสื่อมเนี่ยค่ะ
ค่ะ
คือหลีกเลี่ยงใช่ไหมคะที่น้องจุ๋มบอกว่า
อืมใช่ค่ะ
ยกของหนัก ออกกำลังกายแบบหนักๆ
ค่ะ
แบบวิ่งแบบลงน้ำหนักที่เท้า
ใช่ ใช
เราควรเดิน
่
หรือแบบถ้าอยากออกกำลังกายก็แบบว่าทำกิจกรรมเบาๆ
ใช
ถูบ้านล้างจานรดน้ำต้นไม้
่ อื
พอแบบคือไม่ต้องแบบอะไรหักโหม
ม ใช่ค่ะ อาแต่ว่าบางคนแบบอยากวิ่ง
เนาะ ค่ะ
วิ่งก็ได้ค่ะท่านผู้ชม แต่จุ๋มแนะนำแบบวิ่งแบบเหมือนในฟิตเนสอะค่ะท่านผู้ชม ที่มันมี อ่า จักรยานปั่นเห็นไหมคะ จักรยานปั่นโดยที่เรา
อืม
อ่า ออกกำลังกายข้อเข่า แต่เราไม่ต้องลงน้ำหนักไง
อ๋ออุ๊ยแต่จริงๆ
อาใช่ค่ะ
ถ้าเกิด แต่ก็คือค่อยๆปั่นนะคะ
ใช
อย่าแบบปั่น
่ มันจะมีระดับการหนักของตัวปั่นจักร่ยาน
คือ ใช
แล้วก็เอาเบา ๆ ก่อนนะคะ
แต่แต่เอาง่ายๆค่ะ บางคนก็ไม่ถึงขั้นจะไปเล่น
ค่ะ
เล่นฟิตเนสอะเนาะก็เป็นเดินก็ได้น้องจุ๋มเนาะ
ค่ะ ใช่
เดินแบบ
เดิน
เดินแบบเหมือนเดินแบบ
สัก รอบหมู่บ้านเราเนี่ย บางทีแบบเดิน สอง รอบก็ <exhales> เหนื่อยแล้วนะคะอืมเหนื่อย <chuckles>
เหนื่อยแล้วใช่ไหม อันนั้นแกเหรอเหนื่อย อันนั้นจุ๋มเหนื่อยแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ <chuckles>
หมู่บ้านนี่ทางจะกว้างนะ
เหนื่อยค่ะใหญ่นะ <chuckles> ยาวนะเออ
อ๋อ โอเคค่ะ บ้านหลังมูลค่าหลายล้าน
หลายล้านค่ะ
เดินแล้วเหนื่อย โอเค ก็แนะนำเดินแบบรอบบ้านแบบ
<laughs> ใช
หรือว่าเดิน่ทัวร์ เอ้ย เดินรดน้ำต้นไม้ หรือว่าเราเดินในสวนหย่อมอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะอืมอย่างเงี้ยค่ะตามภาพเลยอืม
อย่างเงี้ยค่ะ อย่างตามรูปภาพก็ได้ค่ะ นะคะ เป็นการออกกำลังกาย
แถมได้รับอากาศสดชื่นด้วยนะ
ใช
โอ๊ย จิตใจแจ่มใสตื่นเช้ามา
่เนาะ
อะอีกข้อหนึ่งก็คือการนั่งพับเพียบ
อืม
เขาบอกว่าเราไม่ควรนั่งพับเพียบนาน ๆ ถ้า
แน่นอนอะ
ใช่ค่ะ อา อย่างจุ๋มเนี่ยอายุแบบยังไม่แก่เลยนะ แต่เวลาจุ๋มนั่งพับเพียบนาน
ค่ะ
ๆ น่ะค่ะ เวลาจะลุกขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันจะรู้สึกเหน็บ มันจะชาไปหมดทั้งขาเลยใช่ค่ะ
ไปเหน็บไปเหน็บชา
อะพวกเนี้ยค่ะอืม
ไม่ต้องอะไม่ต้องเอาคนที่เป็นอายุเยอะก็ได้ค่ะอย่างเราเนี่ยนั่งพับเพียบ
ค่ะ ใช
อย่างไป่ วัด อย่างเงี้ย เนาะก็รู้สึก
อืมแหมนั่งพับเพียบน่ารักมากเลยอะ
เอ่ออย่างไปวัดเนี่ยบางทีเราก็รู้สึกเมื่อยแล้ว
<chuckles> ค่ะ ใช่
แต่จริง ๆ ตอนนี้นะไปวัดน้องจุ๋ม บนบนศา
ค่ะ
เอ่อ บนวิหาร เขาเรียกวิหารเนาะ
ค่ะ
เขาจะมีเก้าอี้ให้คนแก่นั่งแล้วนะเขาเขา
ใช่ๆ
เมื่อสมัยก่อนไม่มี ต้องนั่งพับเพียบอย่างเดียว
<chuckles>
อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้รู้ไงรู้ <chuckles>
รู้ คนแก่นี่ข้อเข่าไม่ค่อยดีเนี่ย
ใช
เขาจะมีเก้าอี้ให้นั่งเลยใช่ไหมอา
่ ใช่ค่ะเขาจะมีเก้าอี้ให้นั่งแล้ว
ตอนนี้นะคะก็หลีกเลี่ยงการนั่งพับเพียบแล้วกันเนาะนาน
อืม
ๆนะคะ
ใช่นานๆ นะคะ นั่งแป๊บ ๆ ได้ไม่เป็นไรนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ก็คือการใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วย อย่างเช่น การใช้ไม้เท้า การใช้ไม้ฉา การใช้ไม้เท้า ก็คือช่วยในเรื่องของการรับน้ำหนักอีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ
หมายถึงว่าบางทีท่านผู้สูงอายุเนี่ยค่ะ
อืม
เขา เวลาเขาเดิน
คือต้องคนอายุเยอะ ๆ เลยนะคะ
ใช่ค่ะ เขาเดินเยอะ ๆ เนี่ยค่ะเขาจะเดินไม่ไหว
ค่ะ
เขาจะเหนื่อย
อืม
เขาจะเมื่อยง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ เรามีอุปกรณ์เสริม ก็คือไม้เท้า ช่วยเป็นอีกขาหนึ่ง
ค่ะ
ช่วยให้เราเนี่ยค่ะยกน้ำหนักแบบ
อาใช่ตาม
เขาเรียกว่า เราไม่ต้องทุ่มน้ำหนักไปที่เข่าเนี่ยค่ะทั้งหมด
ใช่ คือช่วย มันเป็นช่วยแรงโน้มถ่วงไงในการที่จะไปลงข้อเข่าอะค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะอันนี้เห็นไหมคะตามภาพยังไม่ได้แก่เลยนั่นน่ะแต่ต้องใช้ไม้เท้าแล้ว <chuckles>
อาคือควรใช้ ใช่แต่ อืมบางทีก็ใช้ที่บ้านก็ได้ค่ะท่านผู้ชมขาก็บางทีเราอยากไปข้างนอก
ใช่
บางทีเราอาจจะแบบเอาติดรถไป แต่บางทีอาจจะไม่ต้องใช้ ถ้าบางทีแบบรู้สึกเกะกะ แต่ว่าเราอยู่บ้านเราต้องเดินเหิน อะไรเงี้ยก็ใช้
ใช่ๆใช่ค่ะเดี๋ยวนี้
ใช้ช่วงที่อยู่ในที่บ้านก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บางคน
แต่เดี๋ยวนี้มันมีไม้เท้าแบบที่พับเก็บข้อเล็ก ๆ เองนะ เวลาดึงออกมาก็สามารถทำให้มันยาวได้เลยนะคะ
อืมๆค่ะ
อันนั้นก็ได้
ก็ถ้าเกิดว่าใครปวดเยอะ ๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็พกนะคะ
อืม
แล้วก็เราสามารถ
ใช่
เอ่อ ทุ่นแรง
ใช่ค่ะ
ที่มันจะไปลงตรงข้อเข่าได้อืมนะคะ
ได้เยอะเลยนะ ได้เยอะเลยนะคะ อา อีกข้อหนึ่งเลยนะคะ ก็คือการใช้ยา การใช้ยาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นวี อีกวิธีหนึ่งเหมือนกันที่สามารถทำให้ข้อเข่าเราเนี่ยค่ะดีขึ้น แต่ว่า
เหมือนฉีดเข้าไป เงี้ยหรือเปล่าคะ?
ใช่ ก็คือมันมีทั้งยา ห บาง เขาเรียกยาทา
ค่ะ
ยาพ่น เวลาเขา เวลาปวดเมื่อยตรงไหนเนี่ยค่ะ มันจะมียาชนิดหนึ่งที่ไว้สำหรับพ่น
ค่ะ
หรือว่ายากิน แบบเนี้ยค่ะ ยาแก้ปวด
เหมือนไอ้ไง น้ำมัน น้ำมันมวยเกี่ยวไหม? <chuckles>
จุ๋มเคยใช้นะพี่เก๋ ตอนนั้นจุ๋มเป็น เอ่อ เขาเรียกว่า เขาเรียกข้อศอก ข้อ ไอ้ตรง ตรงสะพะตรงเอ่อตรงไหล่ตรงเนี้ยมันติดเชื้อ
เคล็ดขัดยอก เขาเรียกว่าเคล็ดขัดยอก
คือมันติดเชื้อ
อืม
แล้วมันก็เลยทำให้ข้อของเราตรงเนี้ยค่ะใช้งานได้ไม่ดี แล้วก็จุ๋มก็ใช้งานไม่ได้เลยสักประมาณ สองสาม วัน ต้องต้องใช้
เออๆน้ำมันไมน้ำมันมวยนวดเหรอ
เขาเรียกอะไรนะ
หรือไง?
อ่า แล้วก็ใช้ตัวพ่นที่จุ๋มบอกอะ
อ๋อพ่นยา
อันนี้คือซื้อมา ใช่ใช้ตัวพ่น
มันจะเหมือนเป็นการคลายกล้ามเนื้อไหม?
ใช่ มันจะแบบจี๊ด ๆ เลยอะ
อันเป็นกล้ามเนื้อหรือเปล่าด้ว่
ใช
ย
มันจะช่วยคลายกล้ามเนื้อ แล้วก็ช่วยรักษา เขาบอกว่านอกจากช่วยตรงนั้นแล้วใช่
ข้อข้อต่อเหรอ?
ช่วยรักษาข้อของเราได้ด้วย
อืม
เพราะว่าตัวนั้นมันจะมียาอยู่
อืม
มันจะมียาข้างใน
อืม
แล้วก็ซึมเข้าไป
อะก็คือใช่ ก็คืออย่างที่น้องจุ๋มบอกว่า
อืม
เราดูแลตัวเองง่าย ๆ ก็คือ หนึ่งเรื่องของการหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายแบบหนักแล้วก็เอ่อ
ค่ะ ใช่ค่ะอืม
เรื่องของการใช้ช่วย เครื่องมือทางการแพทย์ช่วย
ใช
ก็คือพวกไม้เท้านะคะท่านผู้ชมก็ควร
่ ใช่ค่ะ
อะ ต้องแน่นอนคนที่เป็นข้อเข่าเสื่อมก็ใช้ยาใช้ยาช่วยแต่
ใช่ค่ะ ใช้ยา
อยากจะบอกว่าอย่างงี้ค่ะ บางทีเราใช้ยาไปนานๆน่ะค่ะ มันจะมีผลข้างเคียง
อืม ถูกต้อง
นะเราถึงบอกว่าวันนี้เนี่ย
กำลังจะพูดเลย <chuckles>
ใช่ เพราะว่าผลข้างเคียงของการที่ใช้ยาแน่นอน
ค่ะ
อะมีไต
ค่ะ
มีอะไรต่างๆ เนาะก็คือ
ใช่ไตตับเนี่ยสำคัญที่สุด
หลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงได้ใช่ค่ะ
การทำงาน ใช
เนี่ยค่ะข้อเข่าเสื่อมอย่างเงี้ยค่ะ
่ค่ะ
มันคือทำให้เรารู้สึกปวดแสบปวด ร คือคนที่เป็นหนักๆน้องจุ๋ม
ใช่
มันจะปวดร้อนปวดแสบแล้วมันทรมาน
ค่ะ
เพราะว่าคือมีคนใกล้ตัวเนี่ยเป็น
ใช่
แล้วก็เราก็จะพอทราบอาการไง คือมันจะปวดมากๆเลย
อืม
คือเราไม่รู้ถึงขั้นความเจ็บปวดมันเป็นยังไง แต่พอเราพอจะทราบเลยว่ามันเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ ข้อเข่าเสื่อมมันเกิดมาจากเรื่องของเราจะมีกระดูกอ่อนๆนะคะ
ค่ะ
จะเชื่อมต่อระหว่างข้อต่อของเราอะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ ใช่แล้ว ตรงระหว่างนั้นเขาเรียกว่าไขกระดูกด้วยนะ
ถ้าเกิดว่าเรานึกถึงสภาพของข้อต่อกระดูกไก่เรากินอะไรนะน่องไก่อะอย่างนั้นแหละมันก็จะมีเหมือนมันกระดูกอ่อนๆที่เคลือบหุ้มในตรงกระดูกนั่นแหละ
อือๆ ๆ ๆ ใช่ ตรงหัวกระดูกมันน่ะอืม
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยข้อเข่าเราเสื่อมมันมาจากเรื่องของไอ้กระดูกบางๆเนี่ยแหละค่ะ มัน มัน มันมีการเสียดสีกันอะทุกวันทุกวันมันก็ทำให้บางลงนะคะมันจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่จะเอ่อหลั่งตัวน้ำ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า น้ำหล่อลื่นตรงนี้แหละ
ใช่ใช่
ก็คือมันจะทำให้ถ้าเกิดมีน้ำการหลั่งน้ำหล่อลื่นได้ดีนะคะมันก็จะทำให้ข้อเข่าเราเนี่ยการเสียดสีก็น้อยลง
ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยเนื่องจากอายุเรามากขึ้นนะคะไอ้ตัวกระดูกที่มันข้อต่อตรงเนี้ยมันบางลงไปเรื่อยๆนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช
สังเกตดูถ้าเกิดไอ้ตัวไอ้กระดูกอ่อนของเราเนี่ย
่ ค่ะ
มันบางลงไปเรื่อยๆนะคะ มันก็ยิ่งการเสียดสีมันทำให้แบบกระดูกกับกระดูกอะเห็นไหม
ใช่ มันโดนกันไง
มันก็ มัน มันก็ร้อนแล้วก็แสบ
ใช่ค่ะ
ด้วย มันก็ทำให้เราทรมาน
ใช่
ณ วันนี้เนี่ยคนที่อายุเยอะนะคะท่านผู้ชมคะ
ใช่
มันเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนเนี่ยในการหลั่งตัวเนี้ยที่มาในการหล่อลื่น
ใช่ เขาเรียกว่าเป็นคอลลาเจนกระดูกโดยเฉพาะ
ใช
อื่
นะ แต่วันนี้นะคะ
ม
อย่างที่บอกว่าเราจะมีตัว เอ่อ ช่วยอาหารเสริมตัวนี้ถามว่า
ค่ะ
เอ๊ะ มันเกี่ยวกับน้ำมันรำข้าวเราไหมมันต้องเกี่ยวอยู่แล้วก็คือตัวน้ำมันรำข้าวของเราเนี่ย
อืมเกี่ยวนะเกี่ยวเกี่ยวอยู่แล้วนะคะ
มันจะช่วยในเรื่องของการปรับฮอร์โมน
ค่ะ ใช
นะด้วยเนี่ยค่ะ
่
มันก็เลยที่บอกว่าเราปรับสมดุลฮอร์โมน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะมันก็จะมีตัวน้ำหล่อลื่นตรงนี้เนี่ย หลั่งตัวที่จะไปเรื่องของข้อต่อด้วยนะคะ
อืม ใช่
ถามว่าบางคนเนี่ยที่บอกว่า เอ๊ะ ทานน้ำมันรำข้าวแล้วทำไมรู้สึกว่า เอ้ย มันไม่ค่อยปวดเมื่อยอย่างเงี้ยแหละค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกมันปรับสมดุลเพราะว่าของเรามีสารตัวอะไรน้องจุ๋ม
ใช่นะคะ ถูกต้อง ค่ะ สารนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ชื่อว่าค่า Gamma Oryzanol ค่ะท่านผู้ชม
อืม
ซึ่งตัวนี้นะบอกได้เลยว่าหาที่ไหนไม่ได้นะคะ นอกจากตัวในน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวเท่านั้นเลย และที่สำคัญนะต้องเป็นของ
ใช่
Riceo ด้วย เพราะว่า
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าของเรานะคะเป็น Riceo ที่ผลิตจากญี่ปุ่นเลย Japan เพราะว่าซึ่งเขาบอกแล้วการันตีเลยว่าญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ
อืม
เทคโนโลยีของเขาในการแบบการผลิตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะ อันดับต้น ๆ ในของ ของโลกเลยก็ว่าได้อืม
ใช่ ๆ ด้วยนะอ่า เทคโนโลยีนวัตกรรมของเขาเนี่ยค่อนข้างจะสูง
ค่ะ ใช่
ในการสกัดออกมานะคะคุณผู้ชมขา จะแบบว่าคือเราใช้การบีบเย็นนะ
ค่ะอืม
แล้วก็สารตกค้างหรือว่าค่าเฮกเซนเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราเป็นเจลาตินจากพืชในการห่อหุ้มตัวน้ำมันรำข้าว
ถูกต้องเลยนะคะ ใช่ค่ะอืม
บอกได้เลยว่าเต็มคุณภาพครับ คับ คับแคปซูลเลยเอาง่ายๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่งตรงนะคะมาจากญี่ปุ่น แล้วเราเนี่ยก็เลือกคัดสรรผลิตภัณฑ์ดีๆเนี่ยมาให้ท่านผู้ชมช่อง
ค่ะ
สิบสาม สยามไทยของเรานะคะ
ใช่
ได้มีสุขภาพดีอยู่คู่กันไปนานๆเนาะ
ใช่ค่ะ อยู่คู่กับช่อง
ใช
สิบสามสยามไทยไปนานๆค่ะ
่แต่จริงๆนะคะอาหารเสริมก็คืออาหารเสริมนะ แต่จริงๆถามว่าทำไมเราต้องมีน้องจุ๋ม
ใช่
เพราะว่าอาหารหลักทุกวันเนี่ยเราไม่ได้รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยอยู่แล้ว
ถูกต้องเลย
แล้วในอาหารการกินของเราทุกวันนี้เนี่ยมันก็พาไปสู่ในเรื่องของโรคเสื่อมต่างๆได้ง่ายมาก
ค่ะ ใช่แล้ว
ก็คือตัวอนุมูลอิสระนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช
ก็โรคข้อเสื่อมก็เป็นอีกโรคหนึ่งนะที่มาจากของโรคเสื่อมทั้งหลายเนาะเพราะว่าเสื่อมมาจากสภาพร่างกายของเราไง
่ ใช่ค่ะอืม ถูกต้องเลย
ด้วยอายุเยอะ ด้วยอะไรต่างๆ
อะ
ไม่ได้มาจากเชื้อโรคเนาะ
ใช่ ถูกต้อง
แล้วแต่ถ้าเกิดว่าอาหารหลักนะที่จะช่วยในเรื่องของการลดอาการข้อเสื่อมได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ทานพริกนะเขาบอก
โอ
จ้ริง
ชอบ ชอบเลย
มันเป็นสมุนไพรตัวหนึ่งนะน้องจุ๋มที่สามารถคือช่วยได้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะอืมอันนี้รู้มาเหมือนกัน
ใช่คือบาง ใช่ไหม เพราะว่าพริกนะคะ
ใช่ค่ะ
จริงๆมันมันมันมีประโยชน์หลายอย่างนะ แต่ถ้าเกิดคนที่เป็นโรคข้อเสื่อมนะคะ
ใช่
เขาบอกว่ามีสมุนไพรตัวหนึ่งอาจจะช่วยลดได้
ค่ะ
แต่มันไม่ได้ว่าทานแล้วมันจะเห็นผล
มันไม่ได้ให้หายเลยหรือว่าอะไรงี้
ใช่หรือว่ามันจะเห็นผลได้ทันที เพราะว่า
อืม
ถ้าทานพริกเยอะก็ไม่ได้อีก ถึงถึงบอกว่าอยากจะทานพริกเยอะๆ
ใช่เผ็ด <chuckles>
มันไม่ได้ค่ะ เป็นกระเพาะก่อน
ค่ะ
หรือเป็น
ใช่ค่ะ
กระเพาะทะลุก่อนนะคะ เพราะมันเผ็ดบางคนไม่ทานเผ็ดก็อาจจะมีแบบเม็ดสองเม็ด
ใช่แล้วอืม
แต่คือเราต้องทานเป็นประจำสม่ำเสมอนิดนึงเนาะ
ใช่ ถูกต้องเลยค่ะ มีผลพลอยได้ด้วยนะ ทานพริก อะไรรู้ไหมคะ
อะไรคะ
มันทำให้เราผอมเพรียว ผอมเพรียวทำให้หุ่นดีนะเพราะว่าพริกเนี่ยค่ะเป็นตัวเผาผลาญ
ทำไมอ่ะ
เขาเรียกว่าเผาผลาญไขมันอะ
อ่า
ได้อย่างดีเลย เป็นตัวสำคัญมาก ๆ เลย อ่านี่เคล็ดลับของอั้มพัชราภานะ
อืม
รู้ไหม
ทานพริกเยอะๆเหรอ
ทานพริกเยอะๆอั้มชอบทานส้มตำแบบเผ็ดมาก
อ้าวจริงเหรอ อืมอันนี้เขาเป็นแฟนคลับค่ะ
เนี่ยแหละค่ะ
<laughs> ของดารานะคะจะว่าตามไอจีเขาสิ
<chuckles> เกือบ <chuckles> ก็ก็นิดหนึ่งนะคะนิดหนึ่ง ตามค่ะ <chuckles>
อ๋อ เลยรู้ โอ๊ย ทุกวันนี้ทำตามเหมือนอ้ำหรือเปล่า
อยากเป็นอยากเป็นแบบอั้มพัชราภา
อันนี้ทำตามอ้ำวะเนี่ย เลยเกือบเกือบใกล้เคียงแล้วค่ะ
ไม่ <chuckles> ใกล้เป็นอ้ำอึ้งไปแล้วค่ะท่านผู้ชม <chuckles>
อ๋อ เหรอคะ อ้ำอึ้ง โอเค
เอ๊ยกลับมา กลับมา เราอย่าเผากันเองไม่
โอเคค่ะแล้วก็ที่บอกค่ะว่าสมุนไพรเนี่ยก็จะช่วยได้ก็คือคือพริกนะคะ
เอาๆ <chuckles> ค่ะ
แต่ว่าอย่างที่บอกอาหารหลักอ่ะก็มีส่วนช่วยเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ถามว่าอาหารหลักแต่ละวันเนี่ยเราไม่ได้ทานจำนวนเพียงพอตามโภชนาการที่เขามีการระบุว่าร่างกายเราเนี่ยคือ
ใช่ค่ะ ใช่ ถูกต้อง ต่อมื้อ ต่อมื้อ
น้ำหนักเท่านี้ต้องการ
ค่ะ
โภชนาการเท่านี้กี่กรัมกี่กรัมอ่ะคือไม่สามารถชั่งตวงวัดได้ขนาดนั้นไง
ค่ะ ใช่ ถูกต้องเลย
เราถึงต้องมีอาหารเสริมมาตัวเป็นตัวช่วยทุกวันนี้อะค่ะ
ใช่ค่ะ